สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เลิกงานมาแล้วดักก็ว่าสิมาเฮ็ดหมกปลาดุกมื้อนี้ก็มาเบิ่งปลาดุกก่อนเอาไปแช่แข็งไว้ก่อนที่เฮาเฮ็ดไปอีกคืนนั่นล่ะ มาพี่น้องเลิกงานมามื้อนี้ก็สิมาหาเฮ็ดหมกปลาดุกปลาดุกเด้ หากระซื้อมาอู้ จนแนวบ่ออกปลาดุกน้อยเลย มันตัวผักพวกนี้ นะ ซ่อมผักก่อนพี่น้อง เพราะว่าซื้อมาแล้วก็ลืมผมเธอกระแสตู้เย็นก็คิดว่าผักผู้เจ้าเมิดกะเอามาซื้อมาอีกซื้อมาอีก เบิ้งทางนี้ก็ ซื้อมาว่าว่าเยอะนึ่งใส่ป่าแต่ก็ลืมลืม เบิ้งฟ้าวเฮ็ดหมกปลาดุกพี่น้องก็ย่านทางอีตู้มันตายปะ
แต่ว่าเป็นหนี้อยู่จริง มีเงิน ยังไม่มีหา แล้วเรา
เบิ่งไหม อันนี้ก็ซื้อมากระดอกกระเด้ไปมันก็ซื้อมาได้สองอัน ส่วนหลายผักโบ้มันจะมากเงาก้อนนะพี่น้อง แล้วสิแยกไว้ อันนี้เขาก็เสียเสื้อหมกปลา แต่ว่าผักอันนี้น่าเนาพี่น้องผักตัวนี้ แต่ว่าผักตัวอื่นนี่เนาไว้ไว้ ก็ไม่น่าเออ อืมเอาสิมกเซอร์ใบนี้นั่งเลย ใจเย็นก็ ไปตู้ก็จนสิไปปากค่อยเบิด งาค่าไข่เลยพี่น้องผักนี่ก็สิเอาไว้เสิร์ฟหมกปลาดุกนั่นล่ะ นี่ก็สิมีผักอีตู้ก็มีผักโบ แล้วเราก็ซื้อผักอันนี้ไปนำเลยพี่น้อง ผักซีลาว เวลาหมกปลาดุกไปเสิร์ฟผักซีลาวนี่หอมหอมเด้ แต่ก่อนค่อยบ่บ่มักกินเด้พี่น้องผักซีลาวแต่ว่าพอลองกินแล้วมันก็แซ่บดีมันก็กลิ่นหอมๆแต่ก่อนค่อยว่ามันขิวหั้นนะ นี่ แล้วเราก็สิเอาผักย่างต่างหญ้าไปล้างเต็มเคิงเฮ็ดหมกปลาดุกก่อนเด้อพี่น้องนี่เลย อันนี้ผักที่เราจะเสิร์ฟ เราก็สิมาตำข้าวเบอร์ก่อนนะพี่น้อง อันนี้ก็ข้าวเบอร์เอาไว้เสิร์ฟหมกปลาดุกปลาดุกเราก็ล้างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเบิ่งแล้วโอ้ กินได้สองมื้อสองคืนเพื่อ <laughs> เฮ็ดหลายแฮง เวลาเขาเฮ็ดแนวกินแล้วเขาจะมักเฮ็ดหลายๆ เพราะว่าขี้คร้านเฮ็ดหลายเธอเฮ็ดเธอเดียวแล้วเลย เราก็จะตำข้าวเบอร์ก่อนตำข้าวเบอร์ไว้เสิร์ฟหมกปลาเพราะว่าหมกปลาดุกนี่ต้องเสิร์ฟข้าวเบอร์ได้พี่น้องเวลาเราไปหมกแล้วกินหอมหอมแกะออกมากับที่มีข้าวเบอร์อุ้ยตุ้ย
ได้กิน
นี่ข้าวเบอร์เราก็ได้เละดีแล้ว เราสตาร์ข้าวเบอร์เอาไว้ก่อนนะ แล้วเราก็จะมาหั่นมาซอย เบอร์มะกรูดกับจากแม่นเบอร์ง่ายพี่น้อง นี่เขาก็ไว้ซื้อหมกป่านั่นล่ะ
โอ้ยแห้ง
เฮ้ยอย่าเปิดเสียงดังเลย นี่เอาไปตำ ตำเส้นกระโพผักโบ้หัวผักเทม เพื่อดับกลิ่นข้าว นะ แล้วก็จะมาตำให้มันละเอียด จ้ะก้อนแล้วก็จะซื้อ ก็เสิร์ฟพริกมากิดห้าว ลงไป เฮ็ดเผ็ดๆนะหมกปลาดุกมันจะแซ่บ ถ้าเฮ็ดบ่เผ็ดมันสิคาวอะนะ ก็เสิร์ฟทั้งมะเขือห้าวแล้วก็มะเขือตีป่นกันลงไป
ก็นะโคมแสดงว่าเก็บ
ตำแจ่วกับนี้ให้มันแล่แล้วเราจะเอาหัวโบลงไป บาดเพื่อที่ตำนี่แลกกล้ามแขนค่อยสิบุขึ้นเลยบ่พี่น้อง ตำแรกพอดีกล้ามแขนขึ้นเป็นมัดเป็นมัด <laughs> เฮ็ดในแต่ละมื้อแบบนี้นะพี่น้องเลิกงานมากก็บ่ได้อยู่บ่ได้นอนนะต้องมาหาเฮ็ดแนวกินเพราะว่ามื้ออื่นเช้าเราตื่นมาเราก็สินึ่งข้าวแล้วก็แล้วเลยนะกินเราก็อุ่นเอามันก็ง่ายดี อืมตามเริ่มแรกแล้วแล้วมาแกะ หูผักโบ ตามเส้นเดียว หูผักเทศ เพิ่มเส้นสักสามนิ้วพอ ไก่หมู <laughs> เนื้อนี่แหละ อาหารบ้านเฮาอาหารปรับอัน อาหารบ้านเฮาอาหารบ้านๆมันก็ ถ้าเอามาขายอยู่ในกรุงเทพมันก็สิแพงนะพี่น้องถ้าเราอยากกินแบบเผ็ดบ่หรือบ่แบบนี้นะ มันก็สิแพง มันก็สิบ่คือราคาบ้านเฮาเด้ ใครที่เข้ามาเบิ่งอย่าพาวเวอร์ค่อยได้พี่น้องเพราะว่าชีวิตประจำวันค่อยแต่ละมื้อก็ประมาณนี้ล่ะ ตื่นมาก็ไปเฮ็ดงานค่ำมาก็มาห้อง <laughs> ไปเที่ยวไปนะก็บ่ได้คอยไป โดนๆไปเทื่อ ถ้าไปดูหลายก็สิบ่มีเงินเก็บนะเพราะว่า เรามาหาเงินเนาะ สิไปเที่ยวลิ้นเที่ยวเตะหลายก็บ่ได้เด้ เบนแสบตาแล้วเด้ ถ้าได้แกหูโป้เธอเลิกนะ ให้ไปนั่ง สักนี้พ่อนะเราก็เสื้อลงใส่ลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็ตำให้มันมุนๆโอ้ยขี้แค่แห้งตำหูหอมตำไปให้ไป <laughs> หายก็อกหักเสียใจพี่น้องเอ้ยคันได้ตำหูหอมนะ ขี้มูกน้ำตาย้อยพร้อมคางเออ มาแสบตาได้เลย รอยแขนอ่า เราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยแบบนี้
เฮ้ย Ngon. Đi tôi.
เราก็ใส่ข้าวเบือที่เราตำลงไปเดี๋ยว จะเป็นก้อนโคตร จัดลงไปเลย ใส่ผงโมโนลงไป ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องบดได้นั้นก็คือปลาแรก เราใส่ไปจักซ้อนหนึ่งโอ้ เพราะหมกปลาเฮาหลายแห้ง ใส่น้ำปลาลงไปจักเล็กน้อย แล้วก็ทำการโคเลโคเลให้มันเข้ากันนะ ตามกระมังแล้วพี่น้อง คนให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อน ผักที่เราล้างและเตรียมไว้เรียบร้อย ใส่ลงไป เดี๋ยวคนก่อน ผักหลายแห้ง โอ้ย โอ้ย ห่อเลยพี่น้อง สิมาห่อหมกปลาดุกได้ป่ะนี่ ไปมาเริ่มห่อกันเลย ใบตองก็สั้นแห้งพี่น้อง ดูนี่ ซื้อก็เอามาได้ใบตองนี้ก็ได้ เพราะมันหาแถวนี้มันหายากมันเยซี่มือ <laughs> ห่อไปก็สิได้ต้นหนึ่งนะพี่น้อง เนี่ย ถ้าเจอสองต้นห่อใบตองมันก็สิบ่ห่อได้ โอ้ตาย ตรงเจ้าช่างสั้นเหลือเกิน มาพี่น้อง อุ้ย ตรงสั้นแห้ง อืม งอประมาณนี้ แต่อะไรไปตรงสั้นแห้งเบิ่งนี่ เปิดตรงสั้น <laughs> ห่อหมกก็พอแต่ยังอยู่ ซื้อโบตองมากกับสั้นแห้งแห้งเบิ่งนี่ บ่ตรงสั้น บ่ตรงก็สู้ชีวิตขนาด
แสบตา
ห่อมันก็สิบ่งามปานเลยนะเพราะว่าใบตองมันบ่งาม <laughs> สีหน้าคือจริงจังแห้ง นี่จะได้ประมาณ ได้สี่ห่อแล้วพี่น้อง มันจะเป็นเทิง จริงจังขนาด ห่อหมกปลาดุกซื่อๆได้นะจริงจังขนาดพี่น้อง เอามาเพื่อ ห่อ เป็นหมก อ๋อนี่ได้ได้อันเดียว เบิดพอดีพี่น้อง ห่อสุดท้าย ห่อสุดท้ายท้ายสุด
อืม
แล้วแล้วพี่น้องห่อสุดท้าย ห่อสุดท้ายท้ายสุด <laughs> เต็มโมยพอดีพี่น้อง นี่ แฮ่ แล้วก็จะเอาไปนึ่งปลาไว้ค่อยสิไปหาอาบน้ำอาบในก่อนพี่น้องเอ้ยเลิกงานมาดึกดื่นก็ไม่ได้รับไปได้นอนมื้อนี้เราก็จะไปนึ่งไว้มื้ออื่นเช้าพวกเรายังตื่นมากินกินแล้วก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานมาเบิ่งว่ามื้ออื่นเช้ามาซิมเบิ่งมันสิแซ่บหรือไม่แซ่บ <laughs> หรือมันสิเค็มหรือมันหูนะ นี่เอานะ มาเบิ่งกันว่าได้จักหมก สิบสองหมกพอดีป๊าบ ปิดฝาได้ปะนี่ เดี๋ยวจับไม้ก่อนนะ ปิดฝา ไป พอถ้ามันสุกเราค่อยมาซีมเบิ่งพี่น้องมื้ออื่นเช้าพุ่นละจังได้กินค่อยไปหาอาบน้ำอาบในก่อนมานี่
ค่ะพายามมื้อเช้าเลยเด้พี่น้องสุกแล้วกินหอมหอมนี่เฮาสิเอาไปกินแล้วเด้อบัดนี้ มาแกะเบิ่งเลยพี่น้อง ปาดกลิ่นหอมห่วยๆ นี่หมกปลาดุกเฮาแล้วแล้วไปไปกินข้าวนำกันมื้อนี้
มามาพี่น้องเช้านี้มากินหมกปลาดุกนำกันเลยจ้า หมกปลาดุกแซ่บแซ่บหอมหอม บ่ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บยังบ่ได้กิน <laughs> เอามาซิมกันเบิ่งเลยว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใดมันสิเค็มหรือสิจาง อืมพอดีพี่น้องบ่เค็ม นี่นัวนัว เวลาเฮ็ดหมกปลาเนี่ยเขาจะเฮ็ดเผ็ดๆหั้นนะ อืม ชอบ กินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดงานสู่งานต่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ แซ่บเพราะว่าเขาเฮ็ดเผ็ดๆไว้นะ เวลาเราเฮ็ดหมกปลาดุกเราเฮ็ดจางมันสิคาว ถ้าเราเฮ็ดเผ็ดๆนี่คือว่ามันสิแซ่บนะ มาเลยกินหมกปลาดุกนำกันพี่น้อง